ทานข้าวกันหรือยังคะ วันนี้หญิงมาแกงส้มมะละกอให้ดูกันค่ะ มะละกอที่บ้านเยอะมากๆเลยค่ะ คิดเมนูไม่ออกก็เลือกแกงส้มนี่แหละค่ะ จัดการปอกให้เรียบร้อยนะคะ มะละกอที่หญิงใช้ก็เป็นลูกที่ใกล้สุกแบบนี้นะคะ นำมาจัดการฝานเป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ อย่าให้ชิ้นบางเกินแล้วก็อย่าให้ชิ้นหนาจนเกินไปค่ะกะแค่ให้พอดีนะคะ หญิงลืมผ่าเอาเม็ดเขาออกแต่แรกค่ะ เดี๋ยวหญิงจัดการผ่าเอาเม็ดเขาออกก่อนนะคะ เม็ดจะได้ไม่ร่วงเวลาหั่นจะได้หั่นง่ายๆค่ะ เก็บทำความสะอาดเอาเม็ดเขาทิ้งก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมตัวไปแกงกันค่ะ เตรียมความพร้อมสักครู่ เปิดเครื่องดูดอากาศ เปิดไฟเตรียมตั้งหม้อเลยค่ะ มะละกอหญิงใช้ 1 ลูกใหญ่ๆนะคะ น้ำหญิงก็ใช้ 1 ถ้วยใหญ่ๆค่ะ ใส่น้ำพริกแกงลงไปค่ะ แล้วก็ละเลงละลายแบบนี้เลยค่ะ แช่มะขามเปียกเตรียมรอไว้เลยค่ะ จากนั้นนะคะหญิงก็จะใส่น้ำปลาลงไปค่ะ เป็นการปรุงรอบแรกของหญิงค่ะ และใส่กะปิลงไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะ หญิงชอบแกงใส่กะปินะคะ หญิงชอบใส่กะปิลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นของแกงค่ะ จากนั้นเรามาปรุงกันเลยนะคะ หญิงใส่น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนใหญ่ๆเลยค่ะ เป็นการปรุงรอบแรกของหญิงนะคะ คนให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ หญิงก็จะใส่มะละกอลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆสังเกตน้ำนะคะ หญิงจะใช้น้ำไม่เยอะค่ะ หลังจากนั้นหญิงก็จะปิดฝาไว้นะคะ รอจนกว่ามะละกอจะสุกค่ะ เราเช็คดูว่าสุกแล้วหรือยัง คือตักชิ้นมะละกอขึ้นมาดูนะคะ แล้วก็จิ้มลงไปแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดเขาจิ้มง่ายๆแล้วแสดงว่าเขาสุกแล้วค่ะ เขาเริ่มเปื่อยแล้วใช้ได้แล้วค่ะ ระวังอย่าให้เขาเละจนเกินไปนะคะ ถ้าเละไปก็ไม่อร่อยนะคะ เอาแค่ชิ้นพอนิ่มพอค่ะ มะละกอสุกแล้วก็ชิมรสกันอีกทีค่ะ แล้วก็มาปรุงรสที่ชอบค่ะ ปรุงรสตามชอบ มะขามเปียกใส่ลำดับสุดท้ายค่ะ และหญิงก็จะใส่กุ้งแห้งลงไปค่ะ กุ้งแห้งหญิงเอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ วันนี้หญิงแกงใส่ปลากระป๋องกับกุ้งแห้งนะคะ ใส่ปลากระป๋อง 2 กระป๋องค่ะ หญิงชอบกินมากๆเลยค่ะ แกงส้มใส่ปลากระป๋อง หญิงว่าเข้มข้นดีค่ะ หญิงขอปิดท้ายด้วยผงชูรสนิดหน่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงส้มมะละกอปลากระป๋องกุ้งแห้งของหญิงวันนี้ หอมอร่อยน่าทานมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ คิดเมนูไม่ออก เอาเมนูนี้ไปทำได้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เมนูที่หญิงทำก็จะเป็นเมนูบ้านๆนะคะ ไม่ยุ่งยากซับซ้อนอะไร มะละกอที่ใกล้สุกแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีรสชาติหวานของเขาอยู่แล้วด้วยนะคะ บวกกับความเข้มข้นของน้ำปลากระป๋องนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะเคยลองทำทานแล้วนะคะ แกงส้มใส่ปลากระป๋อง ลองไปใส่กุ้งแห้งดูด้วยนะคะ เผื่อบางคนยังไม่เคยลองทำทานนะคะ ลองดูค่ะ อร่อยดีค่ะ พรุ่งนี้หญิงจะมีเมนูอะไรมาทำให้เพื่อนๆดู อย่าลืมติดตามหญิงด้วยนะคะ วันนี้หญิงไปแล้วค่ะ